สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่เกม สิบสอง หางนะฮะ คือวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปการเวลด่าน เก้าทับห้า นะ ซึ่งเราก็เวล ห้าสิบสาม แล้ว แล้วก็รีเป็นหมาพาราแล้วด้วย โอเค เก้าทับห้า โอเค ขณะนี้เวลาน่าจะเที่ยงคืนแล้วล่ะ สงกรานต์ เออ สงกรานต์ก็ใกล้ถึงแล้ว อ่า อภัยข้าด้วยท่านเสือ อ่านเองนะผมไม่อ่าน <laughs> ในในในการ์ตูนบอกเทพเทพเซล่าเป็นผู้หญิง ดูในเกมมันเหมือนผู้ชายมากกว่านะ ฮะ เดี๋ยวดูชนะได้หรือไม่ เดี๋ยวดู เอาวิ่งแยกกันทำไม นี่มารวมกันให้หมด เออ อีกตัว โดนสองตัวเอง เร็วเร็วเร็ว ตัวหนึ่ง นี่ อ่ะ นั่งเล่น อ่า ลบลบลบ นี่แน่ บ๊ายบายครับ <laughs> แล้วก็จบแล้ว อย่างไวอ่ะ <laughs> เก็บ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  ปึ๊บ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  เก็บหมดครับ อืม มาพาราแล้ว ไอเทม เก็บไป เก็บไปก่อน อ่า ดาบดาวแดงเล็บน้ำแข็งนะ ยังไม่ได้ยัด <laughs> งบหมด แล้วก็ <coughs> ดาบ เอ้ย ไม่ใช่ดาบ เกาะดาวแดง เล็บหกสิบ ยัดเทลฮะ ตอนนี้บวกสิบแปด หูฟังบวกเทลสิบสอง อันนี้ก็รู้กัน อันนี้ก็รู้ อันนี้บวกเทลห้า ใส่ไว้เล่นๆฮะ โอเค วันนี้ก็จบคลิปอย่างเร็วฮะ สวัสดีครับ เย่ ตัดตัด